ยังเด็ดอ่ะนี่ลิ้นวัวนะฮะ สั่งปกติเนี่ยราคาโคตรแพง เป็นยังไง
มันดีมาก
ดีมากเลยเหรอ จะมีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะซึ่ง ไปชั้น2เรียบร้อยมาถึงแล้ว
มาหรือยังคะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะด้านนี้รวมได้หมดเลยค่ะ ค่ะ สั่งข้าวนะคะ
ค่ะ
ไม่รวมกับเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่มหัวก็49 บาทค่ะเป็น
อ่ะ
refill นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
เอาเป็น
เฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะไม่ refill ค่ะ
โอเคค่ะเอา
ส่วนเมนูด้านหลังนะครับอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะก็จะมีทั้งเป็นสเต็กวากิวนะครับพวกอาหารทะเลนะ ส่วนน้ำนะครับก็จะเป็น refill นะครับสำหรับฝั่งซ้ายนะครับแต่ฝั่งขวาน่าจะไม่ refill นะ แล้วก็ด้านล่างเป็นพวกของหวานก็ตามนี้จ้า อันนี้น้ำได้แล้วเหรอเฮ้ยทำไมขวดใหญ่อย่างงี้วะ คนคือขวดแม่งขนาดเนี้ย อันนี้คือแทบไม่ต้อง refill แล้วอะ
น่ารักเนาะดูแบบสะอาดอะ
อันนี้สั่งน้ำอะไรครับ
สับปะรดโซดาค่ะ
เสาวรสโซดาไหน
สับปะรดโซดา
โอเคไหนทานแล้วเป็นไงบ้าง
ชื่นใจมาก
ไปของเราเป็นชาเขียวเย็น เฮ้ยอร่อยอร่อย ชาเขียวคือแบบไม่หวาน วิธีการนะฮะของร้านนี้นะเราก็ได้ใช้วิธีการสแกนนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกัน
คืน
ฝั่งซ้ายเป็นเมนูบุฟเฟ่ต์เนาะ
สามชั้นของยายเอาไหม
นี่อันนี้เป็นเมนูบุฟเฟ่ต์นะฮะอันนี้คือจานเดี่ยวจานเดี่ยวต้องเพิ่มเงินใช่ไหม
อือฮะ ใช่ใช่ครับ
โอเคอ่ะเรามาดูบุฟเฟ่ต์ก่อน
ตำทองเนื้อเก้าหนูสั่งไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ เตาถ่านมาเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะครับ คนที่อยากรู้เมนูนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นบาร์โค้ดไว้ให้นะครับคืออยากจะดูเมนูที่นี่นะ โอเค รีวิวน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มอันนี้มันจะมีตัวนี้ใช่ไหม กับตัวนี้ อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้นี่น้ำจิ้มแจ่วนะฮะ อันนี้หมูทอด ของยายนะฮะนี่ข้าวผัดกระเทียม
ไข่ดอง
อันนี้เป็นตับไก่ย่าง อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือหมูหมักโคจูจังค่ะ อันนี้เนื้อออสหมักพริกไทยดำ
อ๋อ อันนี้เอาพริกไทยดำ
อันนี้ผักสลัดออร์แกนิก
นี่ผักสลัดนะฮะส่วนนี้จะเป็นไข่ดอง มีกระทะแบบหมูกระทะเลย พร้อมเสิร์ฟนะครับ อันนี้เนื้อที่เราสั่งก็มาแล้วนะฮะอันแรกอันนี้คือเนื้อลายหินอ่อนพรีเมียมนะฮะ
อ่าดูลายหินอ่อนนะคะ
นี่ ครับก็ถัดไปจะเป็นเนื้อสไลด์ติดมันพรีเมียมตัวนี้ แล้วก็ถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อออสเตรเลียพรีเมียมนี่ อันนี้เป็นลิ้นวัวนะครับ จะบอกว่าร้านนี้ไฟแรงจริงๆนะฮะคือแป๊บเดียวแม่งไหม้แล้ว <laughs> มาแล้วนะฮะ หอม ดีมากเนื้อน่องลายโอ้โห นี่ขนาดไม่จิ้มเลยเนี่ย นี่เราน้ำจิ้มแจ่วก่อน จิ้มแจ่วก็ดีมาก นี่ข้าวกระเทียมนะฮะ ข้าวเขาจะแบบว่าผสมข้าวขาวด้วย รสชาติกลางๆ ไม่กระเทียมไป นี่น้องลายนะครับ ว้าว อันนี้คือลาบเนื้อนะฮะน้องไอ้เปิดข้าวเหนียวเลยครับ โหมีความแบบว่า มีความใบตอง
ไทยๆเนาะ
ทานด้วยกันนะเข้ากันสุดๆนี่คือลิ้นวัวนะฮะ จิ้มกับไข่ดอง โอ้โหดี ต้องเอาอีก นี่ตับไก่นะฮะ ค่อนข้างแข็ง ค่อนข้างแข็งตับไก่ ตัวนี้เป็นไก่ย่างนะครับนี่ เมนูเสียบไม้ไม่ค่อยแนะนำเลย อันนี้ไก่ย่างโคชูจัง ดีดี <coughs> ส่วนเนื้ออันนี้คือยังไม่ได้ย่างนะฮะ
ขออันนี้มาสแกนเพิ่มใหม่
อันนี้คือ ย่างแล้ว ดีครับนุ่มมาก ข้าวเหนียวต้องมาเลย ไอ อันนี้คือลิ้นวัว
ลิ้นวัว กินกับไข่ดองซีอิ๊ว ชอบมาก
มันดีใช่ไหม
จำ
ละมุนนั่น มีเบิร์ดอันที่สองนะฮะ นี่สั่งมาเพิ่มนะครับอันนี้เป็นลิ้นวัวแล้วก็อะไรนะ นี่เนื้อน่องลาย อันนี้คือจานที่สองนะฮะอันนี้คือลายแรก นี่คือลายสอง โอเค น้องไอเราขอหมูสามชั้นหน่อย มันดีไหม ก็คือหมูสามชั้นทอดปกติ นี่นะครับไข่ดองเซตที่สองนะฮะ ซึ่งเซตนั้น เราให้เธอไปเลย
ไม่เอาเราจะเอาอันใหม่
เราเอาอันนี้แทน
เราเอาให้อันเก่า
เฮ้ยผู้หญิงแม่งอะไรเนี่ย อ่ะเอาไป อยากได้ก็เอาไปเราเอาวันนี้แทนก็ได้ โอ้ ผู้ชายก็เงี้ยครับ อ่ะขณะที่เราอาหารสุกนะฮะ น้องไอรีวิวร้านหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้มา
คะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาทองเนื้อเก้าเหมือนกันหนูคิดว่าราคาคุ้มมากกับ500เน็ตเน็ต500กว่าบาทเน็ตเน็ตอะไรอย่างเงี้ยได้คุณภาพอาหารที่แบบพรีเมียมจริงๆแล้วก็การบริการดี เอออุปกรณ์พวกแบบจานชามอะไรเงี้ยสะอาดมากแล้วก็ของที่เขาให้มาคือแบบว่าเป็นแบบ วัสดุดีน้องพนักงานก็เร็วบริการดี
นี่ขนาดเรามาวันเสาร์นะ แล้วแบบชั้นสองอ่ะ
ใช่
คือจากที่เราดู รอบๆอย่างเงี้ย คือแขกก็เต็มทุกโต๊ะนะเว้ย
น้องว่าคุ้มมากค่ะร้านนี้
แต่เร็วอ่ะเออ พนักงานเร็วมาก
ลิ้นวัวดีมากแล้วก็
ลิ้นวัวดีมาก
และไข่ดองซีอิ๊วนี่ก็ดีมากกินคู่กับลิ้นวัวนี่
โอเค
ร้านนี้ต้องมาค่ะ
นี่คือลิ้นวัว จานที่อะไรนะ จานที่สาม นี่คือใหญ่มาก น้องไอลองเทียบกับหน้าดูครับ คือใหญ่มากจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวมาของมาแล้วนะฮะ จัดครับจัด คือลิ้นอันนี้แบบใหญ่มาก ทีนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นไข่ดองนี่แทบไม่ต้องสั่งไข่ไก่ปกติเลย คือแค่ตัวนี้ก็เด็ดแล้ว ดีมาก นี่นะครับมาตอน <laughs> เก็บเตาแล้ว แต่ก็โอเคนะ แล้วก็นี่ก็ไข่ดองเรานะครับฟองที่3นะครับ เป็นไงอิ่มไหม
โอ้ พุงจะแตก
พุงจะแตก นะครับนี่ก็หมดแล้ว เรียบร้อยสแกนจ่าย เป็นไงฮะที่นี่นี่ สองคนนะครับ 1,100 กว่าๆก็ตกคนละ500 กว่าบาท ฮะ รวมรีวิวแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้ปั๊มบัตร อ๋อโอเค ได้จ้าขอบคุณมากครับ
ชั่วโมงต่อไป20 บาทแต่ถ้าไม่มีใบเสร็จชั่วโมงแรก50 บาทค่ะใบเสร็จ1ใบสามารถจอดได้5คันนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เรียบร้อยทานแล้ว เป็นไงบ้าง
อิ่มมากเลยตอนนี้พุงปิ้นแล้ว อร่อย คุ้มค่ะ
คือจะบอกว่าคุ้มเนาะสำหรับแบบว่า500 กว่าบาท
ใช่
นะฮะ ก็เรียกได้ว่า ครั้งแรกกับร้านนี้ โอเคนะครับก็ดีมากนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไงคราวหน้าไปกินร้านไหนอีกเดี๋ยวพาไปกินใหม่
เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
ครับบ๊ายบาย